สวัสดีจ้า สาวเชอมักเลาะค่ะ มื้อนี้สาวเชอสิมาแชร์ประสบการณ์ ลูกสาวเข้า ป. หนึ่ง เด้อค่ะ เพิ่นนั่นเปลี่ยนโรงเรียนใหม่เนาะค่ะ เปลี่ยนโรงเรียนใหม่ เปลี่ยนคุณครูใหม่ เปลี่ยนตึกใหม่ เปิดเทอมมื้อแรกเนาะค่ะ เขาเจ้าป้องกันโควิดบ่ให้ผู้ปกครองขึ้นเทิงตึก ลูกสาวก็ไปเองกระเป๋าก็หนักหนักค่ะ ฝ่ายคุณแม่ก็เป็นห่วงก็โทรเอาไอ้ ให้เพิ่นใส่ imoo นาฬิกาไปนำเนาะค่ะ ก็โทรถาม บัดนี้ข้ามไปตอนเลิกเรียนเนาะค่ะ ตอนเลิกเรียนเขา คุณครูเขาก็บ่ให้ขึ้นตึกเดะค่ะ ให้นั่งท่าอยู่ข้างล่าง แล้วคุณครูก็ประกาศไมค์เนาะจ้ะ ประกาศไมค์ก็เอิ้น เอิ้นตั้งสองรอบเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่ลงมา รอบแรกก็ชื่อปุญญพร ป. หนึ่ง ก็บ่ลงมา ไปท่าแต่บ่ายสามครึ่งจนว่าฮอดสี่โมงค่ะ บ่ายสี่เนาะค่ะ ไปรอมื้อวานนี้ รอบสองก็น้องปลายฝนว่าซั้นว่า ก็บ่ลงมาเนาะค่ะ ประกาศไปสองรอบก็บ่ลงมา คุณแม่ก็นั่งท่าเนาะค่ะ คิด เอ้า แหม บ่แม่นลูกเจ้าของเสียติ คือบ่ลงมาจักเที่ย เขาก็ลงมา เขาก็พากันลงมา ไหลลงมาเรื่อยเรื่อยแล้วเนาะค่ะ ลงไหลไหลลงมา ผู้ใดก็มา ผู้ใดก็มา ผู้นั้นก็มา เอ้า ก็เลยว่า ป. หนึ่ง เสียไปไส คุณแม่ก็ว่า แหม บ่แม่นลูกเสียติ มา มาส่งแต่มื้อเช้าจนว่าค่ำเนาะค่ะ บ่แม่นลูกเสีย คันลูกเสียนี่สิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ <laughs> ก็หลิโตนเนาะ แหม คุณแม่ก็คิดหนัก จนว่าลงมาเนาะค่ะ ว่าเพิ่นว่าบ่ได้ยิน แต่ว่าเขาก็ประกาศออกไมค์เดะว่าคุณครูก็บ่ได้ยินหมู่ บัดนี้เด็กน้อยก็แตกแซวแซวก็ว่าบ่ได้ยินเนาะค่ะ หั้นล่ะค่ะ เพิ่นก็เลยเอาโทรศัพท์โทรมาหาแม่ แม่ก็เลยว่าหนูอยู่ไหน ทำไมหนูไม่ลงมา แม่มาแล้วเหรอ ว่าซั้น คุณแม่นั่งท่าเป็นชั่วโมง แฮ่งย้านลูกเจ้าของเสียเนาะค่ะ แต่ว่าโทรศัพท์ก็บ่ได้โทรดอกค่ะ ก็เกรงใจคุณครูเพิ่นเนาะค่ะ ให้ลูกโทรมาเองเนาะ แฮ่งย้านคุณครูเขายึดโทรศัพท์อยู่ค่ะ มื้อนี้เปิดเทอมมื้อที่สองแล้วค่ะ เขาให้เว้นระยะห่างบ่ให้ อั่น ผู้ปกครองขึ้นตึกเนาะค่ะ ป. หนึ่ง กระเป๋าหนักหนักค่ะ หอบจนว่าหลังสิหักพู้นล่ะ ก็บ่มีหยังหลายค่ะ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปอิหยังก็เลยมานั่งเว้าประสบการณ์ แชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะค่ะ ย้านลูกสาวเสีย คันเสียจักสิไปนำหาค่ะ อยู่ไสเนาะจ้ะ ตั้งแต่มื้อเช้าพู้นเนาะ ตั้งแต่เจ็ดโมงแปดโมงแล้วว่าฮอดบ่ายสามบ่ายสี่คันเสียก็เลยว่า โอ๊ยเนาะ แม่ก็คิดมาก บ่ลงมาจักเที่ย <laughs> ประมาณนี้ บ่มีหยังสิเว้าดอกค่ะ ก็ลง สิลงคลิปเรื่อยเรื่อยอะค่ะ ย้านว่าสิไปเลาะอยู่ กำลังคิดอยู่ว่าสิไปเลาะทางใดค่ะ กำลังคิดอยู่ว่าสิไปเลาะทางใด นั่นล่ะค่ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ สาวเชยจะได้มีกำลังใจสู้ต่อไปค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มือถือกล้องเด้อค่ะ สวัสดีบ่ได้ ขอบคุณค่ะ กดไลก์ กดเลิฟ ๆ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ จุ๊บ